สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารในเช้าวันนี้นะครับ ก็อยากจะมาพูดเพิ่มเติมนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานนะครับ เกี่ยวกับ กำหนดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อวานว่าตอนนี้นะครับ ก็มีความคืบหน้าไปประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อขอขยายความเพิ่มเติมจากเมื่อวานเลยนะครับ เริ่มที่ เรื่องแรกนะครับก็คือกำหนดการลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้กำหนดการลงทะเบียนออกแล้วนะครับ ก็คือภายในเดือนสิงหาคมนี้ แต่ยังไม่ได้กำหนดวันที่นะครับ เดี๋ยวจะมีการประกาศวันที่อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นแล้วก็ตอนนี้นะครับบทสรุปก็คือว่าสิงหาคมเราไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันนะครับ คนเก่าก็ต้องลงด้วยนะครับ คนใหม่ก็ลงด้วยนะครับ นี่คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของกำหนดการนะครับ สองครับเรื่องของช่องทางการลงทะเบียน เมื่อวานนี้ผมแจ้งไปซึ่งเป็นเนื้อหาตามข่าวที่ลง ซึ่งบางครั้งนะครับข่าวที่นำเสนอแต่ละรอบก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราต้องดูข่าวก่อนหน้านี้ประกอบด้วยเพราะว่า เรื่องของข่าวบัตรสวัสดิการนั้นมีมาอย่างยาวนาน เพราะว่าเลื่อนมาตั้งแต่ปี หกสาม ฉะนั้นแล้วก็มีการพูดถึงรายละเอียดเรื่องต่างๆ อาจจะแต่ละรอบอาจจะพูดถึงไม่ครบนะครับ ฉะนั้น เมื่อวานนี้ผมนำเสนอเรื่องหน่วยลงทะเบียนไปก็มีหลายท่านสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมในวันนี้นะครับ สถานที่ที่จะลงทะเบียนนั้นก็จะเอาสถานที่ของเดิมนะครับที่มีการเปิดบัตรสวัสดิการรอบก่อนนะครับรอบก่อนมีสองรอบนะครับเอามารวมกัน นะครับก็คือประกอบไปด้วย กรุงไทยธกสออมสินนะครับสามธนาคารนี้เป็นธนาคารหลักเป็นธนาคารของรัฐนะครับก็ สามธนาคารครับกรุงไทยธกสออมสิน รวมถึงสำนักงานคลังจังหวัดนะครับซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ และเพิ่มเติมก็คือที่ว่าการอำเภอ ทุกอำเภอทั่วประเทศนะครับ ลงที่ไหนก็ได้นะครับกรุงไทยธกสออมสินก็ได้คลังจังหวัดก็ได้ที่ว่าการอำเภอก็ได้ถ้ากรุงเทพก็สำนักงานเขตกรุงเทพถ้าพัทยาก็สำนักงานเมืองพัทยานะครับก็จะใช้ หน่วยงานเหล่านี้นะครับเป็นหน่วยรับลงทะเบียนกรณีที่เราเดินทางไปนะครับทีนี้ ก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าแล้วกรณีผู้สูงอายุที่เดินทางไม่ได้หรือผู้ป่วยติดเตียงจะทำอย่างไรนะครับจริงๆถ้าหากว่าย้อนไปดูข่าวสารก่อนหน้านี้เคยมีการพูดถึงพูดถึงอยู่เหมือนกันว่า สำหรับกลุ่มนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดินทางไม่ได้ก็จะมีทีมงานพิเศษนะครับในท้องที่นะครับก็จะมีการ จัดตั้งขึ้นมาแล้วก็ลงไปบริการให้ถึงที่เฉพาะกรณีที่ ป่วยติดเตียงหรือสูงอายุมากๆนะครับฉะนั้นกรณีนี้ไม่ต้องเป็นห่วง รูปแบบก็จะคล้ายกับโครงการเยียวยาก่อนหน้านี้ที่เป็นสำหรับกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่เป็นผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงคล้ายๆกัน นะครับก็คือสามกลุ่มนี้ครับสูงอายุมากๆพิการป่วยติดเตียงนะครับก็ ถ้าเดินทางไม่ได้จริงๆก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงไปถึงที่บ้านนะครับก็จะลักษณะคล้ายๆกันกับกับการเยียวยาเราชนะกลุ่มพิเศษนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าในข่าวนะครับก็จะมีการพูดถึงว่าจะมีการจ้างนักศึกษาจบใหม่นะครับเป็นการกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานด้วยนักศึกษาเหล่านี้นะครับก็จะเป็นทีมงานที่อยู่ในพื้นที่ของท่านนะครับเป็นลูกเป็นลูกเป็นหลานเป็นบุตรหลานของท่านก็จะรู้จักพื้นที่นะครับก็อาอาจจะสามารถที่จะช่วยนะครับนำเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการลงทะเบียนได้ฉะนั้นแล้วสำหรับกลุ่มที่สอบถามเข้ามานะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงจะมีวิธีการนะครับที่จะไม่ต้องเดินทางมานะครับอย่างแน่นอนนะครับนี่คือช่องทางเพิ่มเติมนอกจากนั้นแล้วหลายท่านก็สอบถามเข้ามาเนื่องจากว่าอาจจะเคยได้รับฟังที่ผมนำเสนอก่อนหน้านี้คือว่าจะมีช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับก็ใช่นะครับช่องทางออนไลน์นั้นจะมีนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะสามารถ ลงทะเบียนผ่านออนไลน์ได้ทุกกลุ่มหรือไม่อาจจะเฉพาะบางกลุ่มหรือไม่อันนี้เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนแต่ว่า ก่อนหน้านี้นะครับทางฝากฝั่งของรัฐบาลได้มีการนำเสนอออกมาจริงนะครับในเรื่องของการที่จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาให้ลงทะเบียนแต่ยังไม่ได้กำหนดนะครับตอนนี้ยังไม่มีเว็บไซต์ให้ลงทะเบียนเพราะว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องลงทะเบียนพร้อมกันทุกช่องทางก็คือในเดือนสิงหาคม ฉะนั้นแล้ว ถ้าหากว่าตอนนี้มีใครหรือมีเว็บไซต์ที่ที่ไหนนะครับอ้างว่าให้ลงทะเบียนล่วงหน้าได้อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดนะครับเพราะว่าคาดว่าน่าจะมีมิจฉาชีพเกิดขึ้นแน่นอนในเรื่องของการที่จะหลอกล่อเกี่ยวกับการชักชวนว่าให้ลงทะเบียนผ่านช่องทางต่างๆซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอย่างแน่นอนต้องมีก็คือกว่าจะมีก็คือสิงหาคมอย่างน้อยนะครับเพราะว่าต้องมีการประกาศอย่างเป็นทางการฉะนั้น ช่องทางออนไลน์มีครับผ่านเว็บไซต์นะครับแต่เป็นการพูดถึงคร่าวๆยังไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าได้ทุกคนหรือไม่แล้วก็เว็บไซต์อะไรนะครับฉะนั้นยังไม่ต้องไปหานะครับยังไม่มีฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับช่องทางการลงทะเบียนในช่วงเดือนสิงหาก็คือกรุงไทยธกสออมสินคลังจังหวัด นะครับที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็ สำนักงานเขตกรุงเทพนะครับสำนักงานเมืองพัทยานะครับก็ หลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับแล้วก็สำหรับผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงก็มีทีมงานลงไปแล้วก็สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกสามารถที่จะลงออนไลน์ได้แต่อาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มเดี๋ยวรอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนี่คือในเรื่องของ ช่องทางการลงทะเบียนนะครับกำหนดการก็แจ้งแล้วนะครับว่าภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็อยากจะเน้นย้ำนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการนะครับ ทีนี้วันนี้ก็มีข่าวเพิ่มเติมนะครับจริงๆก็สืบเนื่องจากเมื่อวานก็ตรงที่ว่า บัตรสวัสดิการรอบใหม่ถ้าใครลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์นะครับจะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการใบเก่าฉะนั้นใครที่ใช้บัตรสวัสดิการเดิมอยู่ตอนนี้ก็จะใช้ได้ไปประมาณถึงเดือนกันยาเท่านั้น นะครับหลังจากนั้นก็ สิงหาท่านต้องลงทะเบียนใหม่อยู่แล้วแล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติกว่าจะประกาศก็หลังกันยาไปแล้วฉะนั้นบัตรสวัสดิการโดยพื้นฐานของทุกคนถามว่าตอนนี้ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ก็อย่างน้อยถึงกันยานะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เงินที่เข้าบัตรก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเป็นพื้นฐานไปอย่างนี้ทุกเดือนไปเรื่อยๆนะครับเงินเข้าบัตรในหนึ่งเดือนนั้นมีสี่วันด้วยกัน นะครับก็คือวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งมีสามรายการนะครับก็คือเงินซื้อของธงฟ้าสามร้อย สองร้อยนะครับเงินค่าเดินทางห้าร้อยบาทอย่างละห้าร้อยนะครับก็คือรถทัวร์ต่างจังหวัดห้าร้อยรถไฟต่างจังหวัดห้าร้อยนะครับรวมกันก็เป็นพันหนึ่งนะครับถ้าหากว่าใครแจ้งที่อยู่ว่าอยู่กรุงเทพปริมณฑลตอนลงทะเบียนก็จะมีอีกห้าร้อยก้อนที่สามเอาไว้ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็ส่วนลดค่าแก๊สนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับสามเดือนใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับเริ่มตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาฉะนั้นตั้งแต่เมษาถ้าใครนะครับยังไม่ได้ใช้เลยก็เดือนนี้ก็ยังใช้ได้นะครับใช้ได้หนึ่งร้อยแล้วก็ ใช้แล้วก็คือภายในสามเดือนก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องหาร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นเฉพาะร้านแก๊สนะครับไม่เกี่ยวกับร้านธงฟ้านะครับเครื่องรูดบัตรคนละรูดคนละเครื่องกันด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะหายากหน่อยนะครับก็ถ้าหากว่าใครหาไม่ได้ก็เสียสิทธิ์ไปนะครับ ฉะนั้นวันที่หนึ่งนะครับมีสามรายการอย่างที่แจ้งไปนะครับก็มีซื้อของสามร้อย สองร้อยนะครับค่าเดินทางแล้วก็ส่วนลดค่าแก๊สต่อไปทุกวันที่สิบห้านะครับก็คือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการก็มีห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเป็นแบบเงินสดกดได้เข้าบัตรสวัสดิการนะครับทุกวันที่สิบแปดนะครับก็เป็นค่าน้ำค่าไฟเฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการทุกคนที่ไปลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาไว้และค่าน้ำและค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทเมื่อไม่เกินแล้วก็ต้องจ่ายไปปกติไปก่อนแล้วเดือนต่อไปในวันที่สิบแปดก็จะมีเงิน ค่าไฟตามที่จ่ายจริงไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทค่าน้ำได้หนึ่งร้อยบาทแรกเข้าบัตรสวัสดิการนะครับ ก็จะเข้าทุกวันที่สิบแปดของทุกเดือนนะครับต่อไปทุกวันที่ยี่สิบสองนะครับก็เฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการนะครับก็จะได้สองร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการเป็นเงินสดกดได้นะครับในวันที่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง สามอันหลังนี้เป็นเงินสดกดได้หมดสะสมได้หมดนะครับ ถ้าหากว่าใครสงสัยว่าทำไมไม่ได้เงินรายการต่างๆสามารถที่จะพลิกหลังบัตรแล้วก็โทรเบอร์ call center ที่อยู่หลังบัตรได้นะครับนี่คือสำหรับบัตรสวัสดิการรายเก่านะครับ ก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วรอบใหม่นี้คุณสมบัติว่าอย่างไรนะครับก็อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับซึ่งอาจจะเป็นณวันลงทะเบียนหรือณวันใดวันหนึ่งเดี๋ยวรอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับสัญชาติไทยไม่ใช่บุคคลต้องห้ามเช่นไม่ใช่นักโทษผู้ต้องขังผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ นะครับไม่ใช่นักบวชนะครับเป็นต้นนะครับ แล้วก็รายได้อย่างที่แจ้งไปว่ารวมทั้งปีอาจจะเป็นของปีก่อนนะครับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทสำหรับตัวบุคคลนั้นและมีการคิดเฉลี่ยต่อครอบครัวด้วยเฉลี่ยต่อครอบครัวคือเอารายได้ของบุคคลนั้นๆบวก รายได้ของคู่สมรสบวกรายได้ของลูกนะครับซึ่งลูกอายุไม่เกินสิบแปดก็อาจจะยังไม่มีรายได้อยู่แล้วก็ต้องบวกกันนะครับ บวกกันหารจำนวนคนแล้วต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยแต่คำว่าครอบครัวนั้นนับเฉพาะคู่สมรสเท่านั้นนะครับท่านจะมีพ่อแม่หรือมีพี่น้องพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหลานเขยเหลนสะใภ้ไม่นับรวมเลยครับนับเฉพาะเอารายได้ของท่านบวกรายได้คู่สมรสนะครับบวกรายได้ของลูกแต่ลูกอายุไม่เกินสิบแปดนะครับ บวกการหารจำนวนคนก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยนะครับซึ่งไม่นับทะเบียนบ้านนะครับไม่ต้องดูว่าทะเบียนบ้านอยู่ไหนนะครับนับความสัมพันธ์ทางกฎหมายนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะแยกกันอยู่ก็นับรวมอยู่ดีเพราะว่าความสัมพันธ์ทางกฎหมายก็คือนับรวมกันนะครับ อันนี้คือรายได้เฉลี่ยนะครับของทางครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยนะครับเงินฝากก็เหมือนกันเจ้าตัวนะครับเงินฝากณเวลาใดเวลาหนึ่งอาจจะเป็นสิ้นปีที่แล้วนะครับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับเงินฝากทุกบัญชีรวมกันด้วยนะครับแล้วก็เงินฝากดูเฉลี่ยครอบครัวด้วยครับเอาเงินฝากของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยซึ่งครอบครัวก็นับแค่คู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกินสิบแปดลูกอายุเกินสิบแปดไม่นับรวมเพราะว่าลูกอายุเกินสิบแปดนั้นเป็นสมัครบัตรสวัสดิการเองได้เพราะอายุเกินสิบแปดแล้วนะครับ ส่วนเงินกู้นะครับกู้ซื้อบ้านซื้อได้ห้ามเกินล้านห้ากู้ซื้อรถซื้อได้ห้ามเกินหนึ่งล้านถามว่าทำไมต้องดูเงินกู้เพราะว่าถ้ากู้ได้เกินที่ว่ามาก็แปลว่ารายได้น่าจะเกินแสนนะครับแล้วก็ห้ามมีบัตรเครดิตด้วยถ้ามีบัตรเครดิตก็แปลว่ารายได้เกินแสนนะครับ ส่วนที่ดินนะครับก็จะคล้ายๆเดิมนะครับที่ดินไม่ใช่เกษตรห้ามเกินหนึ่งไร่ที่ดินเกษตรห้ามเกินสิบไร่ถ้ามีครอบครัวคือคูณสองให้นะครับก็คือที่ดินไม่ใช่เกษตรห้ามเกินสองไร่ที่ดินเกษตรห้ามเกินยี่สิบไร่นะครับก็จะคล้ายๆของรอบที่แล้วนะครับนี่คือคุณสมบัติคร่าวๆนะครับเคยมีมติครม.ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ไปย้อนดูได้นะครับ นี่คือ ข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดที่จะนำมาแจ้งในเช้าวันนี้เกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการนะครับเกี่ยวกับความกังวลในเรื่องของผู้ป่วยติดเตียงไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ช่องทางออนไลน์จะมีแต่ว่าขอติดไว้ก่อนตรงที่ว่ารายละเอียดว่าจะลงได้ทุกคนหรือไม่นะครับสำหรับกลุ่มที่ลงออนไลน์นะครับก็วันนี้ก็มาแจ้งเพิ่มเติมในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยเฉพาะส่วนความเคลื่อนไหวของโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะครับตอนนี้กลายเป็นว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับดูเหมือนกับว่าเริ่มไม่แน่ไม่นอนแล้วนะครับสภาพัฒน์กำลังจะหารือกับ กระทรวงการคลังแล้วก็แบงก์ชาติในสัปดาห์หน้าว่า ยังจำเป็นต้องมีคนละครึ่งเฟสห้าอยู่หรือไม่นะครับตอนนี้ความเคลื่อนไหวล่าสุดกลายเป็นว่าเริ่มไม่แน่ไม่นอนว่าอาจจะไม่มีก็ได้นะครับแต่โครงการเราเที่ยวด้วยกันมีแน่นอนจะเริ่มประมาณเดือนกลางเดือนหน้ามิถุนาที่จะมีการเพิ่มสิทธิ์นะครับประมาณ ไม่แน่ใจว่าหนึ่งล้านหรือหนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์นะครับประมาณกลางเดือนมิถุนากลางเดือนหน้าแล้วก็สามารถที่จะท่องเที่ยวได้ถึงสิ้นเดือนกันยา เราเที่ยวด้วยกันนั้นมีเพื่อกระตุ้นให้ธุรกิจการท่องเที่ยวกลับมาจ้างงานคนไทยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรา มี มีแรงงานอยู่ในฝั่งของธุรกิจการท่องเที่ยวเยอะมากนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าการท่องเที่ยวกลับมาก็การจ้างงานก็กลับมารายได้ก็กลับมานั่นเองนะครับแล้วก็เน้นย้ำว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้นไม่ต้องไปเที่ยวก็ได้นะครับไปธุระก็ได้ไปเยี่ยมญาติก็ได้ถ้าหากว่าท่านมีความจำเป็นต้องพักค้างอ้างแรมที่จังหวัดที่ไม่ใช่ภูมิลำเนาใช้สิทธิ์นี้ได้เลยนะครับใครยังไม่เคยลงทะเบียนไปลงที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม ไว้รอก่อนก็ได้แล้วเมื่อมีการเปิดสิทธิ์ให้จองคำว่าสิทธิ์ให้จองก็คือจำนวนห้องพักที่กำหนดไว้ทั้งโครงการนะครับหนึ่งล้านหรือหนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์นะครับก็เข้าไป ใครเข้าไปก่อนก็ได้ก่อนนะครับได้คนละสิบสิทธิ์ก็คือสิบคืนหรือสิบห้องหรือสิบ ห้องคูณจำนวนคืนได้ไม่เกินสิบนะครับก็ได้รับสิทธิประโยชน์ทันทีก็คือว่า ท่าน เสียค่าที่พักส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับติดต่อกับโรงแรมโดยตรงได้เลยในการ จองใช้สิทธิ์ส่วนลดนะครับแล้วก็เดินทางไปอยู่ในจังหวัดนั้นแล้วในระหว่างนั้นก็ยังสามารถที่จะเอาแอปเป๋าตังไปจับจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็ได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่จ่ายวันละไม่เกินหกร้อยบาทต่อจำนวนคืนที่ท่านจองด้วยนะครับแล้วใครเดินทางโดยเครื่องบินก็ได้ส่วนลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิทธิประโยชน์ของโครงการเราเที่ยวด้วยกัน จริงๆก็อย่างที่บอกว่าไม่ต้องเที่ยวก็ได้เดินทางไปในจังหวัดไม่ไม่ใช่ภูมิลำเนาจำเป็นต้องพักค้างอ้างแรมอย่างแรกต้องมีการจองโรงแรมก่อนถึงจะใช้สิทธิ์อื่นๆได้นะครับ ก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ก็ช่วยกันกระตุ้นให้เกิดการ ธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทก็กลับมาก็มีการจ้างงานเช่นเดียวกันนะครับก็นี่คือความเคลื่อนไหวก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับคนละครึ่งกลายเป็นไม่แน่ไม่นอนแล้วนะครับแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันมีแน่นอนนะครับแล้วก็ ที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือการลดเงินสมทบมสามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ช่วยในภาคแรงงานนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการช่วยผลกระทบของราคาน้ำมันก็ลดภาษีน้ำมันดีเซลแต่ไม่ได้ลดหน้าปั๊มนะครับลดแค่ในกองทุนประชาชนก็ไม่ได้รับ ผลประโยชน์ในส่วนนี้ไป แล้วก็การลด การช่วยกลุ่มน้ำมันเบนซินก็มีแค่กลุ่มของวินมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะครับโครงการวินเซฟแต่ว่าในภาพรวมประชาชนทั่วไปยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้ไปถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ